สวัสดีครับ ผมจอแจจาก ExtreamGoPro วันนี้จะมาแนะนำ gadget ตัวใหม่ Smooth-C ชีวิตดีๆ ในทุกวัน นี่คือ gimbal ติดมือถือสำหรับกันสั่น นิ่มกว่าถ่ายด้วยมือเปล่า มีตัวนี้ตัวเดียว ชีวิตดีๆ ไม่ว่าจะกินหรู เดินคู่สวีท The Beauty ฟุ้งฟริ้ง แค่ถ่ายด้วย Smooth-C รับรอง แชร์กระจาย จัดเลย ExtreamGoPro กิมบอลติดมือถือสำหรับกันสั่น ดีกว่าถ่ายมือเปล่าอ่ะเออถ่ายเอาไปสั้นนะ <laughs> แหม